สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 แล้วกับ LOL WildRift ก็ช่วงนี้ติดเล่น roam นะคะ จากที่เล่นมารู้สึกว่า โอ้ยเล่น roam มันสนุกอะ
ฮัลโหล
อยากจะเป็นวัวซิกแซกอะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผลประกอบการจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะคะ คือ เอาแบบ โหชอบเล่นวัวมากไม่รู้เป็นอะไร มันกวนดีอะ <laughs> แค่ชุดก็ปั่นแล้วอะดูดิ นี่นะคะ การเล่นวัวที่ดีเราต้องทำตัวเป็น stalker นะคะ
ไม่ชอบเล่นมุมฝั่งนี้เลย
<laughs> ก็ วันนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ยืนเล็มหญ้าอยู่ตรงนี้แหละ นี่คือการเล่นวัวที่ดีก็ยืนเล็มหญ้าไป อย่างน้อยเราก็รู้ว่าไม่มีใครมาหวาดตรงนี้แน่นอนอ่ะ อุ๊ย ไม่ได้ละ <laughs> สงสัยกลิ่นมันแรงไปหน่อย โป๊ะแตกเลย นี่นะคะ เราก็ยืนโซนให้เพื่อนโดนโป๊กโดนตอดไปบ้างก็ไม่เป็นไร เรามันตัวอึดถึกทนอยู่แล้ว กระสอบทรายเดินได้อ่ะ นี่ก็เดินนัวๆดูโง่ๆหาทำจังหวะให้เพื่อนเล่นต่อได้นะคะ อันเนี้ยดูดิสวยเลยสวยเลยดูดิ ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย เป็นไง
นะอย่างเอาอย่างได้ โคตรสุดครับโคตรสุด การจริงๆในระบบเสียงเกมนี้เมื่อไหร่จะปรับปรุงคะ
แล้วเราก็มาทำตัวเป็น stalker ต่อค่ะ <laughs> นี่ไงเนี่ยเดินมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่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 ดู step เฮ้ยชุบฮึบฮึบนี่พุ่งขวิดทุบนี่เป็นไงสวยสุดๆดูดิโอ้โหโอ้โหสวยโอ้โหอะไรจะสวยขนาดนี้โอ้โหเดี๋ยวรอดได้ไงครับเนี่ยรอดตายปาฏิหาริย์ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เก่งมาก carry เก็บ2นะคะ แล้วก็นี้ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะ
ฮะ
call ขึ้นมานะคะ
มากับจินเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
จะย้ายเลนไปเอาป้อมต่อก็เดินนำเปิดทางให้ carry เราเดินตามมา
ไม่เห็นมีเลยอาร์ต fake news
แล้วก็อย่าลืมเช็คพุ่มอันตรายให้ carry เราด้วย เผื่อจะมีใครดักอยู่ก็เดินดูๆให้เพื่อนหน่อยนะคะ
เขาอยากแบบ ชุบชุบ ชุบชุบ ชุบชุบแบบ สไลด์สไลด์ทุบ
ว่างๆก็แวะเล็มหญ้านิดนึงค่ะ carry ไม่อยากรอก็ไม่เป็นไรไปก่อนได้เลย แล้วก็เราก็กลับมาเป็นบอดี้การ์ดให้ carry เราต่อค่ะ ไม่มีอะไรมากต่อจากนี้
ไม่นะ
พอเรากลับบ้านแล้ว carry ก็โดน
ไม่นะ โอ้ my god
กระทืบนะคะ
เอ้ยอาร์ตมันจะตายมันจะตาย จะเล่นต่อไหมหรือจะพอ โอเค โอ้ my god หนึ่งสองสามตรงนี้ สี่ตัวบนกลาง อ้าว อ้าวเจ็บเจ็บเจ็บ แล้วมันล็อกอะไรนักหนาวะทีที เออแล้วเสียงเกมเขาหายละเปิดไมค์ปุ๊บเสียงเกมหายไอ้วงกลมนี่คืออะไร ไม่รู้มันมีคน หลุดโอ้ยเขาขอโทษ อะไร โอ้ยเขาโอ้ ที่เขาไม่ควรเล่นกับจินอะจริงๆตัวเนี้ย โอ้ยจากจะตายกลายเป็นรอด อืม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรับหน่อยเพื่อนรับหน่อยทันไหมเออเอออย่างน้อยเก็บตัวหนึ่งเก็บตัวหนึ่งเออ เขาควรไปเปิดหรือว่าเขาควรอยู่ดูกับอยู่กับแครี่ดีวะเอ้ยสวยอาร์ต เอ้ยสวยสวยสวยมากสวยมาก เออเอาอีกแก มันไม่ติดกำแพงอ่ะมันแบบมันทะลุข้ามกำแพงไปเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นปะคือเขาหม่งเข้ากำแพงนะเว้ยแต่มันลอยข้ามกำแพงไปอ่ะ สรุปมันติดหรือมันไม่ติดเขางงไปหมดละเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ไม่ติดบางทีก็ ตอนนี้เล่นโคตรมั่วแต่ชนะเฉย โบกัสที่เป็นป่า คล้ายๆไอโยนโยนอะไรเนี่ย มันคล้ายๆยาสุโอะปะ เสียงจุกจิกมันดังมากเลยแต่ว่าเสียงพูดโคตรเบา ไม่ชอบมุมนี้เลยมุมนี้แบบ ชนยากอะ
แน่นอนค่ะว่าการเป็นวัวของเรานั้นก็ ไม่มีอะไรมากแค่ยืน stalker ต่อไป ยืน แล้วแบบ เรายืนเลียหญ้าตรงนี้จริงๆเว้ย ตรงนี้แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์มากเอาดี
<laughs> วิธีเล่นวัวแบบ เล่นวัวแบบ stalker เอ้ยมีคนมามีคน ป่าปะป่าน่าจะจบบูเหรอ นี่เป็นไงเฮ้ยสุดสุดมีตันมีตันเออ ไปแล้วเอ้าไม่ตาย
เป็นไงเปิดอย่างสวย มันเป็นการเล่นวัวแบบเล่นที่เผลอนะคะ ก็คือแกล้งแซงว่าเราโง่ เดินโง่ๆ เดินนัวๆไปเรื่อย แต่จริงๆแล้วเราหาจังหวะโขกอยู่นั่นเอง
วัวสต็อกเกอร์เอ้ย เอาไหมเดี๋ยวรอเว็บหน้ารอเว็บหน้าน่าจะโดดเข้าได้อยู่ ถ้าใจเราหิวพอ เขาว่ามันกลับบ้านแล้วแน่เลย เอ้ยเดี๋ยว อะไรมังกรอ๋อยังไม่เกิด สติสติเขามันกลับบ้านจริงด้วย ไม่ได้จะกดอันนี้ อุ้ย ไม่เป็นไรเขาโซนแม่น้ำอยู่ อยากได้ ปกติหน้าที่ตีปูเป็นของใครหรอ ลมไงลมอย่างเขาที่มีเวลาเสมอ เออเขายืนเฉย จริง มันไม่เดินมาเลยอ่ะมันกลัววัวสต็อกเกอร์อ่ะ ทำไมจอมันแดงๆวะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น เอาเราป่ามาอีกอยากจะกลับบ้านเหลือเกิน แต่เหมือนต้องเล่น ครับ โอ้โห เอ้าทำไมเขาพุ่งแล้วมันไม่สไลด์วะ เมื่อกี้เขาชนมันแต่ว่ามัน ไม่ติดซีซีอ่ะ ทำไมอ่ะ no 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 โอ้ no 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 แล้วเลือดมันเหลือแค่นี้เหรอ อะไรครับเนี่ย เอ้าไอ้ skill นี้แม่งทะลุกำแพงไม่ได้เหรอ โอ้ยอี skill ไม่ติดอะถ้ามัน2-1 2-1ไวๆมันจะพุ่งมากันปะอันนี้เหมือนเคยทำได้ แต่ทำไม่ได้ต้องลองใหม่ โอ้ยอีกเยอะ อีกเยอะอีกเยอะ มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวมันจะโดดลงไปเอามาเลย เอ้ย ตายฟรี เออ ไม่ฟรีสวย โอ้โหเซ็งเลยอะ บาลอนที่ควรจะเป็นของเรา มันรออยู่นะ ด้านล่างแล้วมังกรเกิด เอ้ยอ๋อเขารู้แล้วมันกันซีซีเหรอไอตัวเนี้ย กลับไหมกลับไหมกลับไหม ดูเฮ้ย มีฟิกอะ ทำทำไมก็ไม่รู้ skill อลังการสุดๆไอ้ลากไม้อันตีแล้ว ดูดิมันไม่ไปจริงๆนะ เอ้าทีเงี้ยไปอะไรวะเขางงไปหมดแล้วแต่เมื่อกี้เขาว่าเขาปิดโดนตรงนี้แต่มันไม่กระเด็นอะ หรือว่ารอบแรกมันการซีซีเหรอ อ๋อ อย่างพ่อก็หัวอะไรเงี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยออกตัวแบบมาดิอันก็รู้ว่าเขา เล่นวัวเก่งแค่ไหน โอ้โอ้มาดิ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  ตำแหน่งวัวสต็อกเกอร์ ดูเมื่อกี้หน้าหม่งมาก กลัวไม่แม่นพออะ เอ้ยเขากด skill แบบไม่เล็งมันจะหม่งไหมวะ มันจะหม่ง เอ้ย มันเดินกลับก่อนอ่ะ เขาน่าจะรอสอง หม่งหม่งทุบหม่งทุบ หม่ง ลึกอีก โอเคแม่ต้องออกจากบอล เอ้ยทำไมเดี๋ยวทำไมมันแรงจังวะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเกือบตุย
มาอีกละ ไม่เข็ดไม่เข็ด รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เราก็ทำตัวเดินโง่ๆต่อไปนะคะ โอ้โหแล้ว ชีผมบลอนทนไม่ไหวต้องเอาบาดมาปัก
อุ้ย สวยจัด
ไม่เป็นไรค่ะเรา ไม่จำเป็นต้องอยู่พุ่มนั้นก็ได้เราไปยืนโง่ตรงอื่นก็ได้
มีหวาดยาขวา
อันนี้เพื่อนมานะคะต้องเล่นละต้องเล่นละจังหวะนี้ต้องเล่นละ เพื่อนมาเพื่อนมาเสียเที่ยวไม่ได้เอ้าอันตีผิดไปแล้วหนึ่ง มิสฟอร์จูน ตีผิดทางนะคะต้องเสร็จเราแน่นอนแบบนี้โอ้โหแล้วผมก็ตายครับ
โอ้ตายแล้วโอ้เจ็บ เขากลับแล้วบอกเพื่อนเพื่อนกลับเพื่อนกลับ
ไอ้วัวตัวนี้มัน เกินไปจริงๆ
ไหนอาร์ต
เลือดน้อยแค่ไหนก็ไม่ตายอะครับ
เอ้ยมันเดินลึกจังวะ เอ้ยทำไมมันกล้าเดินขนาดนี้เนี่ยมันบ้าปะเนี่ย มันจะโซนเอามังกรอ่ะสามตัวตรงเนี้ย
หัวใจดวงนี้มันหลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆน่าสะใจ
อาร์ตไม่รู้จะเล่นยังไง
หัวใจนี่มันงมงายแต่ก็ไม่เคยฟังกัน
สวยมุงสวยมาก
เหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไป
จังหวะนี้บอกเลย บอกเลยว่า
หัวใจเจ้ากรรมนั้นใจเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
สวย หลังจากฝึกมาสามรอบ หลังจากว่าวมาสามรอบในที่สุด โอ้โหเปิดอะไรเหรอ จะดูให้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยติดขอบ โอ้โห เมื่อกี้เขายกสองแล้วแต่ว่า ยังโดนลัดมังกรเมื่อกี้เขายกอีเลนเจอร์ ยกอีเลนเจอร์กับใครไม่รู้สองคน เอา สวย ดูดูเล่นเล่นแบบเอาเพย์ ชึบ มองใครก็ไม่รู้ เอ้ยสวย เอ้า เขาอยากจะ เอ้ยเขาเนืดเขาเนืดเขาเนืด
ใช่ค่ะทุกคนคือตาเนี้ยกำลังจะได้พลิกกลับแบบสวยๆแต่ว่า เราหลุดค่ะ จะว่า หลุดเฉย ก็เลย น่าจะแพ้นะคะดูทรงแล้ว ก็ต้องกลับมาเล่นใหม่นี่เข้ามาแล้วเพื่อนยังแบบ ยังเล่นอยู่เลยแล้วมันไม่ยอมเข้าห้องต่อ ก็แปลว่าน่าจะกำลังใกล้จบแล้วนะคะซึ่ง เราก็ไม่ได้อยู่จนจบเกม
เวลาเลือกตัวแบบเนี้ยเราจะชนะเว้ยแต่ว่าเวลาเลือกตัวดีตัวตั้งใจเราแบบโอ้โหแล้วเขาเล่น อะไรวะ เอาเจ็บ ไม่มีไอเนี่ย ชึบชับโอ้รอดตายปาฏิหาริย์ อาร์ตมันตาย0-4ไม่มีอะไรจะพูด ขนาดเขาเพิ่งเล่นแค่3 วัน เขายังไม่เคยตายอุบาทขนาดนี้ อุ้ยโลอยู่นะ เว้ยเขาว่าแล้ว ไอ้ โอ้โห อุ้ยถึงสวยมากโอ้โหฟิกฟิกอันติแบบโอ้โหเขา สิงคโปร์ player โอ้โหเพื่อนมันมา เพื่อนมาครับ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ ขึ้นไหวไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย เกิดอะไร ไม่ได้อ่ะมันยิงฟรีอ่ะไอ้แคทเธอรีนยิงเขาฟรีเลยเมื่อกี้ เอาก่อนได้ไหม เอ้ยสวยมากเป็นจะ เอ้ยอาญาอะไร ตะวันสวยโอ้โหหิว แค่แคทเธอรีนยิงฟรีเลยเมื่อกี้ เหมือนจะสวย ใช่ใช่
คือเราแบบชอบเดินหลบตามสัญชาตญาณของ carry แต่ว่า <laughs> เพื่อนโดนดึงบ่อยเกินไม่ไหว นี่เลยต้องมานี่เดินยืนคุมเลย ยืนแบบ มึงจะไม่มีวันดึงจินได้อีกแค่นั้นค่ะ ต้องยืน <laughs> ยืนบล็อกนี่เป็นไงเห็นไหม roam ที่ดีนะคะ support ที่ดี บอกเลยว่าแทบกั้นหายใจ ดวงแข็งมากเกือบตุยแต่ยังมีชีวิตอยู่ อันนี้ถึงเราจะเป็นตัวสร้างเรื่องนะคะ เราก็รอรับเพื่อนสักหน่อยอะถึงเราจะใกล้ตุย น่าจะยังพอทำอะไรได้บ้างอยู่ แล้วก็รอดทั้งคู่นะคะ เยี่ยมไปเลย
Ally slain. Rampage. Ally slain. Double kill. Unstoppable. Triple kill. Top turret is under attack. Free. Enemy slain. Double kill. Killing spree. Triple kill. Double kill. Enemy slain. You have been unstoppable. Shut down. Double kill.
อันนี้แบบกะแล้วว่ามันต้องฟิก นี่เป็นไง ไม่ได้ไปไหน ฟิกมาก็ตายอยู่ดีค่ะ
You have slain an enemy. Shut down. Enemy slain. Enemy turret destroyed. Enemy slain. Enemy slain. You have slain an enemy. Attack this champion. Your team has slain the Elder Dragon. Ally slain. Slain.
ตอนแรกนึกว่าจะตายแล้ว จุกค่ะ จุก จุกก่อน
Enemy slain.
โอ้โหรอดตายปาฏิหาริย์อีกแล้วครับผม
Double kill.
แล้วเพื่อนก็จบบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในขณะที่เราวาร์ปกลับบ้าน โอเคจบกันไปแล้วกับ กี่ตาไม่รู้อะ ขอนับแป๊บ วันที่4เล่นไปทั้งหมด5ตาค่ะ จาก11แพ้6 ตอนนี้ชนะ14แพ้8 <laughs> ได้มาดาวหนึ่งวันเนี้ย วันนี้ได้มาดาวหนึ่งชนะ3แพ้2 ก็ยังถือว่าได้กำไร โอเคค่ะ ถึงเวลาอันสมควรแล้วก็ต้องขอจากกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ วันวันหนึ่งเราก็เล่นได้แค่นี้แหละ เล่นได้แบบไม่กี่ตา 4-5 ตา ประมาณนี้ ได้กำไรก็คือดี เอ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ดู damage ที่รับดิ 10,000 โอ้โห เกินไปมาก เกินไปมาก ไอ้หม้อไฟคนนี้ หม้อไฟคลั่งค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ